สวัสดีครับ ในภาพลักษณ์ขององค์หญิงมักจะถูกนำเสนอในรูปแบบของความสูงศักดิ์งดงาม และมีชะตาชีวิตพิเศษ จนกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของละครพีเรียดจีน อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่สวมบทองค์หญิงแล้ว จะทำให้ผู้ชมเชื่อได้ว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็นองค์หญิงจริงๆนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะพาไปพบกับ สิบ นักแสดงหญิงที่เคยรับบทองค์หญิงในจอ และทิ้งความประทับใจไว้อย่างลึกซึ้ง ทั้งจากรูปลักษณ์และการแสดงนะครับ ก็มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ จางชิง องค์หญิงว่านเซิ่งในเรื่องไซอิ๋วปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ แม้จะปรากฏตัวเพียงไม่กี่ฉากในซีรีส์คลาสสิกไซอิ๋ว หนึ่งเก้าแปดหก แต่จางชิงก็ยังได้รับการจดจำในฐานะหนึ่งในองค์หญิงที่งามจับใจที่สุด ด้วยใบหน้ากลมอิ่ม มีน้ำมีนวล ดวงตาสดใส และรอยยิ้มอ่อนโยน เธอถ่ายทอดภาพลักษณ์ขององค์หญิงว่านเซิงได้อย่างสมบูรณ์แบบและบริสุทธิ์เรียบร้อยนะครับ และก็เปี่ยมไปด้วยความลึกลับโดยแทบจะไม่ต้องใช้บทพูดเลย แต่แววตาและกิริยาท่าทางก็เพียงพอจะตราตรึงใจผู้ชมให้มองเธอว่าคือหนึ่งในสตรีผู้เลอโฉมแห่งแดนสวรรค์นั่นเองนะครับ คนที่สอง เฉินหง องค์หญิงไท่ผิง ในเรื่องตำหนักต้าหมิงนะครับ เฉินหงก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่สวมชุดย้อนยุคได้งดงามที่สุดในตำหนักต้าหมิงนะครับ เธอก็รับบทเป็นองค์หญิงไท่ผิง ซึ่งมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะครับ ใบหน้าของเฉินหงก็งดงามแบบโบราณ ให้ความรู้สึกทั้งสง่างามและเปราะบาง การแสดงของเธอยังได้รับการชื่นชมในเรื่องของอารมณ์ลึกซึ้ง ถ่ายทอดความใฝ่ฝัน ความรักและบาดแผลในใจได้อย่างน่าประทับใจเลยจริงๆนะครับ คนที่สาม เซินเอากวน องค์หญิงเกาหยาง ในเรื่องตำนานรักแห่งราชวงศ์ถังนั่นเองนะครับ ในบทองค์หญิงเกาหยางจากซีรีส์ประวัติศาสตร์แห่งราชวงศ์ถัง เซินเอากวนก็ถ่ายทอดภาพลักษณ์ขององค์หญิงที่ทรงพลังทั้งในฐานะสตรีและผู้มีอำนาจ ไม่ใช่องค์หญิงที่อ่อนแอแต่เป็นผู้หญิงฉลาดแข็งแกร่งมีจิตใจแน่วแน่ ใบหน้าคมเฉียบและบุคลิกก็สง่างามนะครับ ก็ทำให้เธอกลายเป็นต้นแบบขององค์หญิงที่มีพลังภายในลึกซึ้ง การแสดงสุขุมลึกซึ้งเป็นจุดเด่นของบทนี้เลยนะครับ คนที่สี่ เฉียนจือ องค์หญิงฉางผิงในเรื่องวิวาจำใจรักนะครับ ก็ไม่ใช่องค์หญิงที่เต็มไปด้วยน้ำตาหรือชะตาเศร้า แต่องค์หญิงฉางผิงที่รับบทโดยเฉียนจือ กลับสดใสร่าเริงแฝงด้วยความดื้อรั้นแต่น่ารัก ความงามอ่อนหวานและธรรมชาติของเธอผสานกับการแสดงที่ดูจริงใจ ทำให้บทนี้กลายเป็นที่รักของผู้ชมนะครับ ความขี้เล่นและทัศนคติรักแล้วต้องแต่งของเธอ ก็กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ฉางผิงเป็นองค์หญิงที่สดใสและน่าจดจำที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คนที่ห้าหลิวอี้เฟย องค์หญิงหนานเจ้าในเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารภาคหนึ่งนะครับ บทเจ้าหลิงเอ๋อหรือองค์หญิงหนานเจ้าในเซียนกระบี่พิชิตมารภาคหนึ่งนี้ก็เป็นบทที่วางรากฐานให้กับฉายาเทพธิดาของหลิวอี้เฟย เธอมีความงามที่ล่องลอยบริสุทธิ์ดุจน้ำค้าง ราวกับไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์นะครับ ทุกการเคลื่อนไหวล้วนเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและสง่างาม ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์เท่านั้น หลิวอี้เฟยยังถ่ายทอดการต่อสู้ภายในใจขององค์หญิง แต่ต้องรับภาระของแผ่นดินไว้ได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว เรื่องนี้ที่หลิวอี้เฟยแสดงซึ่งก็เป็นฉบับที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ ก็เล่าถึงหลี่เซียวเหยาเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่บนเกาะ และมีเหตุได้ต้องออกเดินทางผจญภัยเพื่อช่วยชีวิตป้าที่ป่วยลง เขาได้พบกับหวินจิง ซึ่งก็รับบทโดยหลิวอี้เฟยนั่นเอง ซึ่งก็เป็นหญิงสาวปริศนาที่สูญเสียความทรงจำนะครับ และก็มีชะตากรรมที่เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์และโลกปีศาจ และการเดินทางนี้ก็ทำให้ทั้งสองได้เรียนรู้ความรักมิตรภาพ และความผูกพันในโลกแฟนตาซีอันเต็มไปด้วยปีศาจและเทพเซียนนั่นเอง คนที่หกหลิวตัน องค์หญิงหานเซียงในเรื่ององค์หญิงกำมะลอนะครับ หนึ่งในองค์หญิงที่โด่งดังที่สุดบนหน้าจอก็คือองค์หญิงหานเซียง จากชนเผ่าฮุย ซึ่งก็รับบทโดยหลิวตันนั่นเอง ด้วยกลิ่นหอมพิเศษประจำตัว เธอมีความงามแบบตะวันตกที่แปลกตาและเย้ายวน ดวงตาเศร้าสร้อยและท่าทางอ่อนช้อย การแสดงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของหลิวตัน ก็ทำให้บทนี้เป็นหนึ่งในองค์หญิงที่เศร้าที่สุดแห่งยุค เก้าสิบ เลยนะครับ แม้จะมีชะตากรรมอันโศกเศร้า แต่หานเซียงก็ยังคงเป็นองค์หญิงในฝันของผู้ชมจำนวนมากเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่โด่งดังและได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ ในยุค เก้าสิบ กับองค์หญิงกำมะลอภาคแรกนี้นะครับ คนที่เจ็ด เพิงเสี่ยวหรัน องค์หญิงเก้าของแคว้นซีโจว ในเรื่องตงกงตำหนักบูรพานะครับ เสี่ยวเฟิง หรือองค์หญิงเก้าแห่งแคว้นซีโจว ในตงกงตำหนักบูรพานี้ก็เป็นบทที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมนะครับ เพิงเสี่ยวรัน ซึ่งก็โดดเด่นด้วยความงามแบบตะวันตก ทั้งสดใสและดิบเถื่อน การแสดงที่เปี่ยมอารมณ์โดยเฉพาะฉากตะโกนว่าลืมเขาไปหมดแล้ว กลายเป็นฉากในตำนานที่เปลี่ยนให้เธอจากนักแสดงหน้าใหม่กลับกลายมาเป็นนางเอกแถวหน้าเลยทีเดียวนะครับเซียวเฟิงคือองค์หญิงที่โศกเศร้า แต่งดงามที่สุดท่ามกลางความพังทลายของการเมือง ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของเสี่ยวเฟิง องค์หญิงเก้าแห่งแคว้นซีโจวนะครับ ต้องแต่งงานการเมืองกับหลี่เฉิงเอิน ซึ่งก็รับบทโดยเฉินซิงซุย และก็ย้ายเข้ามาอยู่ในตำหนักบุรพาด้วยความจำใจ สามีของนางนั้นมีสนมที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ เซียวเฟิงจึงสนุกอยู่กับการแอบหลบไปเที่ยวเล่นนอกวัง ชีวิตทั้งสองก็เป็นเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันมาพบกันนะครับ แต่การแย่งชิงอำนาจในตำหนักบูรพากลับนำพาทั้งคู่เข้าสู่วังวนของสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นนั่นเอง คนที่แปด เจ้าลู่ซือ องค์หญิงหลี่ลู่เยียน ในเรื่อง สตรีหานฉางเกอนะครับ หลี่ลู่เยียนของเจ้าลู่ซือคือภาพลักษณ์ขององค์หญิงผู้มีจิตใจดี อ่อนโยน แต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในใบหน้าหวาน รอยยิ้มสดใส และดวงตากลมโต ทำให้เธอเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูน การแสดงของเจ้าลู่ซือในเรื่องนี้ก็ได้รับคำชมเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะฉากอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน เธออาจไม่หวือหวาไม่ดราม่าจัดจ้านสักเท่าไหร่ แต่กลับทิ้งร่องรอยลึกในหัวใจผู้ชมเอาไว้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวเนื้อเรื่องก็จะเป็นของนางเอกหลี่ฉางเกอลูกสาวของรัชทายาทหลี่เจี้ยนเฉิงนะครับ แห่งต้าถัง อารองของนางเอกหลี่ซื่อมิน น้องชายของพ่อนั่นเอง เป็นคุณอาที่มีความสามารถคลุมกองทัพต้าถัง เป็นที่รักและเคารพของฉางเกอ และอารองก็รักและเอ็นดูฉางเกอมากๆด้วย สอนเรื่องราวต่างๆให้นางเอกมาตั้งแต่เด็กนะครับ ฉางเกอเองก็สนิทกับหลี่เล่อเยียน ลูกสาวของหลี่ซื่อมินด้วยเช่นกัน เพื่อเอาชีวิตรอดและกลับมาล้างแค้น นางจึงปลอมตัวเป็นชาย เปลี่ยนชื่อแซ่ หลบหนีการจับกุมจากทางราชสำนักนะครับ ระหว่างทางก็บังเอิญได้ความช่วยเหลือจากอาซือหน้าซุน บุตรชายบุญธรรมจากเผ่าทุ่งหญ้านะครับ แต่โชคชะตากลับจับพลัดจับผลู ให้ทั้งสองมาเป็นศัตรูกันนั่นเองนะครับ คนที่เก้า หลิวซือซือ หมาเอ๋อไทรั่วซี ในเรื่องเจาะมิติพิชิตบัลลังก์นะครับ หมาเอ๋อไทรั่วซี เป็นบทบาทที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความละเอียดละเมียดละไมแบบบทกวีนะครับ หลิวซือซือก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ในด้านความงามแบบสงบเสงี่ยมอ่อนหวาน และเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายคลาสสิก ดุจหมอกบาง ทำให้ภาพลักษณ์ขององค์หญิงในเรื่องดูสง่างาม ไม่โอ้อวดแต่ทรงคุณค่าและทรงพลังนะครับ ในการแสดงที่เน้นอารมณ์ภายใน การใช้สายตาที่มีความลึกและท่วงท่าที่อ่อนช้อย ล้วนช่วยให้เธอสื่อถึงองค์หญิงผู้มีอุดมคติ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกได้อย่างงดงามนั่นเอง คนที่สิบ หลี่ซิ่น องค์หญิงหยวนซุน ในเรื่องฉู่เฉียวจอมใจจารชนนะครับ องค์หญิงหยวนซุนเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุดของฉู่เฉียวจอมใจชาลชนเลยทีเดียว และหลี่ชิ่นก็ใส่ชีวิตเข้าไปในบทนี้ได้อย่างทรงพลัง ตั้งแต่ความไร้เดียงสาในตอนต้นจนกลายเป็นองค์หญิงที่เต็มไปด้วยความแค้น การเปลี่ยนผ่านทางอารมณ์ของตัวละครนี้ หลี่ชิ่นก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างแนบเนียนนะครับ ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่งดงาม เหมือนภาพวาดเท่านั้น เธอยังทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวขององค์หญิงอีกด้วยนะครับ